สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นแมปหอคอยที่มี wall hop เท่านั้นกันนะคะ ที่ช่วงนี้เราเล่น map obby บ่อยเพราะว่าเราติด obby มาก ยิ่ง wall hop นี่ติดสุดๆงั้นเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย เย้ มาแล้วโปรดติดตามอโกอ่านไม่ออก ที่เปลี่ยนลักษณะผู้สร้างบ่อยๆ ใครวะ ใครเปิดไหม นี่ มีการแบบตีกันโอ้ยคนนั้นก๊อปปี้เราอ่ะ คนนั้นก๊อปปี้เราอ่ะทุกคน ก๊อปปี้ มีคนนี้เขาก๊อปปี้เราอ่ะคนไม่ดีเลย เนี่ยดูดิ เหมือนเป๊ะเลย เนี่ยมั่วอีก บอกว่ามั่วอีกดูดิ แล้วทีนี้หนีเลย ใครเล่นออบบี้แล้วเจ็บด้วยเนี่ย โอ้โหค้างจัด ฆ่าคนก๊อปปี้กันคน นี่เย่ <laughs> ดีใจมากได้ฆ่าคุณป๊อปปี้แล้ว อะไรเนี่ยใครใจมาว่าไม่รู้จัก อ๋อคนอังกฤษ อุ๊ย ตายหมดเลยเหรอพี่ จึงจ้า อ๋อมันต้องบอกฮอป เข้าใจละ <coughs> เอาใหม่เอาใหม่ <coughs> เราจะไม่ไปที่เถื่อนแน่นอน ผมว่าเราเป็นคนใสๆ อุ๊ย เอาอีกแล้ว ใครมันฆ่าหมดวะ นี่ อุ๊ย ไม่ได้ ชึบ นี่ ได้แล้ว นี่ เราเก่งไหมเนี่ย เห็นไหมเราเก่ง เฮ้ย วัยรุ่นที่ไหน โอ๊ย อ้าว ตอนนี้มันไปไม่ได้เราขอสแปมชิปล็อกนะคะ เพราะว่ามันไปไม่ได้ อยากฟังคนเขาเปิดไมค์กันวะ แต่เดี๋ยว มันติดลิขสิทธิ์ไหมวะ เฮ้ยอันนี้ยากอยู่นะ ถูค้าง ชึบ ไปนู่นดีกว่า อุ้ยตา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 ยเถื่อนจัด นี่ เฮ้ยทำไมเวลาตีจะต้องแบบ มีขาขึ้นมาขาหนึ่งด้วย อุ้ย ใจเย็นวัยรุ่น ตายตายตาย อุ๊ยเถื่อนจัดเลยแถวนี้ อุ้ยจะตาย โหยรุ่นไม่ใจเย็นเลยวะ ลงไห้แล้วอ่ะ ฮ่าฮ่าอะไรกันเนี่ย ไม่ดีไม่ดี อุ๊ย อุ๊ย น้อง Robux น้อง Robux ทำเรา สวัสดี เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าสนุกฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Money Yada ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บหมวกบ๊ายบาย